<laughs> วันนี้พามาชมความงามของธรรมชาตินะครับ อีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดหนองคาย ที่อยู่ตรงนี้คือวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายครับ เป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับ เป็นวัดของหลวงปู่เทศนะครับ วัดหินหมากเป้งเป็นวัดที่เงียบสงบนะ เป็นวัดฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ วัดปฏิบัติ อันนี้เป็นประวัตินะครับ วัดประวัติหินหมากเป้ง หินหมากเป้งเป็นชื่อหินสามก้อน อ๋อ ซึ่งตั้งเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันมีลักษณะคล้ายตุ้มเครื่องชั่งทองคำสมัยเก่า คำว่าหมากเป้งเป็นภาษาภาคนี้ มีคนแก่มีคนเฒ่าคนแก่เล่าประดำประดาสืบกันมาว่า หินหมากเป้งก้อนที่หนึ่งเป็นของหลวงพระบาง ก้อนที่สองเป็นของบางกอก ก้อนที่สามเป็นของเวียงจันทร์ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะมีกษัตริย์ทั้งสามนครมาสร้างให้เจริญ สวัสดีครับช่างโอ ตอนนี้อยู่ที่วัดหินหมากเป้งครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ความหมายคำว่าหินหมากเป้ง เป็นชื่อหินสามก้อนครับ มาชมวิวนะครับ วัดนี้อยู่ติดริมน้ำโขงเลยนะครับ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายๆเลย อันนี้เป็นสายน้ำโขงครับ จริงๆแล้วช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ช่วงเมษาเนี่ยน้ำมันจะลดลงเยอะเลย แต่ปีนี้น้ำเยอะ น้ำยังเยอะอยู่ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นประเทศลาว สปป.ลาวนะครับ ตรงข้ามกับวัดหินหมากเป้งเนี่ยมันจะมีอีกวัดหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ที่อยู่ของประเทศลาว โอ้บรรยากาศดีมากเลยช่วงนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม มาเที่ยวชมนะครับ วัดหินหมากเป้งครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย อันนี้ก็จะทำเป็นสกายวอล์กเล็กๆนะครับ ยื่นออกไป แต่ไปดูนะครับ เป็นไงบ้าง จุดนี้จุดนี้เป็นสกายวอล์กเล็กๆ <laughs> โอ้เป็นกระจกด้วยนะ มองออกไปทะลุเลย ทะลุด้านล่างเลยครับ เดินไปดู <laughs> หวาดเสียวต้องเดินตรงกลาง โอ้ร้อนมากเลย เนี่ยจะมองทะลุกระจกเป็นแม่น้ำโขงเลยนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามนะครับเป็นวัดของประเทศลาว ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะครับ สายน้ำโขงนะครับก็ไหลเอื่อยๆช้าๆนะครับ แต่ว่าสวยงามจริงๆท้องฟ้าวันนี้สวยมาก พามาชมความสวยงามของสายน้ำโขงนะครับ จุดนี้คือวัดหินหมากเป้งครับโอ้กระจกร้อนมากเลยครับ มันจะมีสกายวอล์กหรือว่าจุดชมวิวที่เป็นกระจกแบบนี้อีกอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวัดนี้เงียบสงบ เป็นวัดของหลวงปู่เทศนะครับ ซึ่งท่านได้มรณภาพแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโขดหินนะครับซึ่งสามารถที่จะเดินลงไปเดินลงไปชมได้เลยนะครับแต่มันร้อนมากเลย แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นคนเดินลงไปอยู่ พอเวลาหน้าฝนนะครับน้ำเยอะๆเนี่ยโขดหินที่มองเห็นอยู่ด้านหน้าจะไม่เห็นเลยนะอันนี้ก็จะเป็นที่พักของของเขาเรียกฝั่งแม่ชีนะครับหรือว่าญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมมาทำบุญนะครับ ก็จะแยกส่วนที่เป็นของฆราวาสคุณผู้หญิงนะแยกจากส่วนที่เป็นของของพระภิกษุนะครับบรรยากาศดีมากเลยท้องฟ้าสวยมากเลยครับวันนี้สวยสุดๆเลย แต่อากาศร้อนมากเลย <laughs> สี่สิบองศาน่าจะได้ตอนนี้นะครับ แถวภาคอีสานร้อนจริงๆร้อนสุดๆเลย สี่สิบองศา เดี๋ยวไปดูสกายวอล์ก อีกที่หนึ่งของวัดหินหมากเป้งนะครับ อ๋อ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย เราต้องเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้แต่มันร้อนมากเลยอะ เดินไปดู จุดนี้จะใหญ่โตกว่าจุดเมื่อกี้นี้นะครับ เออ <laughs> อันนี้จะเป็นสกายวอล์ก กระจกหมดเลย เป็นคน <laughs> กลัว กลัวมากเลยแบบนี้นะครับ ไม่กล้าเดินไป <laughs> เดี๋ยวเดินเดินไปดูนะครับ เดินไปดู เนี่ยไม่กล้าเดินตรงตรงตรงกระจกนะครับ แต่ก็จะมีเราเดินตรงนี้ดีกว่า ไอ้ที่เป็น เป็นคาน <laughs> หวาดเสียว ถ้าล่งลงไปนะครับ ก็จะเป็นก้อนหิน แล้วก็แม่น้ำโขง อันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นั้นก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่เทศนะครับ ตอนที่ท่าน ยังไม่มรณภาพท่านก็จะอยู่กุฏิหลังนั้น โอ้สายน้ำโขงสวยครับ กลับเข้าไปดีกว่าหวาดเสียว <laughs> เป็นคนที่กลัว กลัว กลัวอะไรแบบนี้นะครับ กลัวความสูงแล้วก็ กระจกที่มันเป็น เหมือนสกายวอล์กเนี่ย มันก็หวาดเสียวอยู่ <laughs> จุดนี้จะเล็กกว่าตรงเชียงคานนะครับ เชียงคานนี่จะใหญ่โตมโหฬารเลย ได้บรรยากาศ แบบธรรมชาติ สวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่ <laughs> มาจุดนี้ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ แล้วก็เดินไปเลย หินหมากเป้งนะครับ หินหมากเป้งหมายความหมายคือหินสามก้อนนะครับ ความหมายของก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สาม จำไม่ได้ละนะครับ โหสั่งฝั่งประเทศลาวนะครับ ลั่นระฆังละ บ่ายสามกว่าๆทางวัดที่อยู่ตรงข้ามนะครับเป็นวัด ของสปป.ลาว ลั่นระฆังละ ไม่รู้ท่านระฆังทำไม <laughs> บรรยากาศของวัดหินหมากเป้งสวยมากเลยนะ อยู่ ติดกับแม่น้ำโขงแล้วก็ แม่น้ำโขงตอนนี้ ไม่เยอะมากนะครับ สายน้ำก็ไหล ช้าๆนะครับสวยจริงๆ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ วัดหินหมากเป้ง อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคาย ก่อนที่จะขึ้นไปที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ฝั่งนั้นมีคนหาปลาเยอะเลยมองไกลๆเห็นอยู่ ลมพัดแต่ว่าก็ร้อนอยู่นะมันแดดจ้าวันนี้อุณหภูมิสี่สิบองศาเลย สี่สิบองศา ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ เหงื่อเต็มเลยมันร้อน <laughs> ผมมาพักอยู่ที่สังคมนะครับมาอยู่ที่บ้านหลาน ซึ่งขึ้นจาก ไปจากอาวัดหินหมากเป้งก็ประมาณแค่ยี่สิบนาที คนละอำเภอกันนะครับ สายน้ำโขงนะครับมีจุด ชมวิวสวยๆนะครับหลายที่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หนองคาย ขึ้นมาท่าบ่อศรีเชียงใหม่ นะสังคม สวยมากนะครับถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะมาเที่ยวหนองคายก็ต้อง ผ่านเส้นทางนี้แหละนะครับ ขึ้นไปที่เชียงคานเลยนะสวยมาก เดี๋ยวเราไปเดินชมวัดกันต่อนะครับ อ๋อตรงนี้ ไม่เกินสิบห้าคนนะครับ ตรงกระจกนะครับที่จะไปชมวิวนะไม่เกินครั้งละสิบห้าคน บ่ายสามนะครับทั้งพระและก็แม่ชีเริ่มที่จะ มา มากวาดตาดแล้วนะครับหมายความว่า กวาดตาดหมายถึงว่า ปัดกวาดเศษใบไม้นะครับตามบริเวณวัด เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน <coughs> ร่มรื่นมากเลย ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะครับ มันก็เลยร่มรื่น เนี่ยถ้าเราเข้าไปวัดป่า วัดฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับของทางภาคอีสานเนี่ย ประมาณสักบ่ายสาม นะทั้งพระทั้งเณรแม่ชีก็จะมาแถวนี้เขาเรียกว่ากวาดตาดนะ กวาดตาดก็คือ มาทำความสะอาดปัดพื้นที่บริเวณวัดปัดใบไม้ต่างๆนะครับ ให้ดูสะอาด วัดสวยมากเลยเนี่ย โอ้ลมพัดเย็นสบายๆ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ วัดจะสะอาดมากนะครับ พระเณร ก็จะ มาปะมาเขาเรียกว่ามากวาดตาดนะครับ ผมเคยบวชอยู่ที่วัดนี้นะครับ ตอนเป็นเด็ก อันนี้ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ของหลวงปู่เทศนะครับ เทศรังสี ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ สาธุครับ สาธุ หุ่นขี้ผึ้ง หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ หรือว่าพระราชนิโรธรังสีคัมภีร์รับปัญญาวิสิทธิ์ ภายในวัดเงียบสงบเลย จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ส่งเสียงดัง จุดที่เดินชมอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ในพื้นที่ของ ของพระนะครับ ก็เลยจะได้ชมบรรยากาศแบบพระวัดป่าเลย โอ้ ดอกไม้นี่สวยงามมาก มองลงไปนะครับ หัน หัน หันกลับมองลงไป บรรยากาศแบบร่มรื่นนะ สวยจริงๆ เงียบสงบเลยนะ เงียบสงบเลยลั่นระฆังละอันนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ ของวัดหินหมากเป้งมีป้ายขึ้นไว้ กรุณาอย่าส่งเสียงดัง พูดอย่างมีสติเท่าที่จำเป็น ให้ชมภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พูดดังไม่ได้ จุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณ ล้างบาตร ของ พระคุณเจ้านะครับ เวลา ฉันตอนเช้าเสร็จแล้วก็จะมาล้างบาตรตรงนี้ วัดเงียบสงบมาก พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นกุฏิของ ของพระนะครับ มีต้นไม้เยอะแยะเลย ดูแล้ว สะอาดตา กุฏิ แบบ ไม้แบบเดิมๆอยู่นะ ไม่มีอะไรที่ทันสมัย สงบร่มรื่นเลยอ่ะ จะเป็นกุฏิของพระภิกษุสงฆ์นะครับ หลังเล็กๆ ไม่มีอะไร มีแต่ห้องเปล่าๆ อยู่ที่วัดหินหมากเป้งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ พามาเที่ยวชมบรรยากาศ ของวัดหินหมากเป้ง ซึ่งจะเป็นวัดฝ่ายกรรมฐานนะครับ วัดธรรมยุต วัดนี้จะเป็น ส่วนมากท่านจะเป็นนักปฏิบัตินะครับ บรรยากาศดี โอ้ยุงเยอะอยู่นะ เนี่ย ตอนนี้ได้เวลากวาดตาด เราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณวัดจะสะอาดมาก
ผม ผมผมผมทองทองของปากของคอ ขนาดเขาบอกขนาดเขาแข็งแรงขนาดนั้นงูเขายังแตก แต่คนถ้านั่งข้างล่างเนี่ยผมยืดได้ประมาณ
มาในวัดนี้เงียบสงบเลยนะ
แต่เธอนั่งติดต่อนะ
มันได้บรรยากาศแบบเหมือนวัดเหมือนวัดป่าวัดป่าจริงๆเลยล่ะ วัดฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงปู่ก่อนนะครับ สาธุครับ อันนี้เป็นรูปปั้นของหลวงปู่เทศครับ มากราบหลวงปู่ก่อน หลวงปู่เทศดูดวงตาท่านครับ เหมือนท่านจ้องมองมองมาที่เราเลยอ่ะ สาธุครับสาธุ ดวงตาท่านเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ เหมือนท่านจ้องมาที่เราเลยอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ดวงตาท่านจ้องมาที่เรา สาธุครับสาธุครับ บ่ายสามนะครับ พระท่านก็จะ เขาเรียกว่ากวาดตาดนะครับ ที่นี่เรียกกวาดตาด ถือไม้กวาดแล้วก็มากวาดบริเวณวัดนะครับ เราจะเห็นว่า บริเวณวัดสะอาดมาก ดูแลร่มรื่น สบายตาสบายใจ พระอุโบสถของวัดหินหมากเป้งนะครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบห้า โอ้ นานมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม <laughs> ก็ส่งเสียงดังไม่ได้นะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ท่านบอกให้รักษาความสงบนะ จะขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ